ทีนี้ในจังหวัดอื่น ๆ ที่เหลือที่นายกอบจเนี่ยอยู่จนครบกำหนดเนี่ยนะครับ จะมีการเลือกตั้งทีเดียว 2 อย่างเลย ก็คือเลือกตั้งนายกอบจด้วย และเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วย 2 อย่างในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ แต่ถ้าจังหวัดไหนอย่างเช่น อุบลอย่างเงี้ยที่มีการเลือกไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะพอถึงวันที่
ครับ
1 กุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีการเลือกแค่เฉพาะสอบจอย่างเดียว สมาชิกสภาอย่างเดียวนะครับสำหรับคนที่จะลงสมัครทั้ง 2 อย่างนี้เนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เขาเปิดรับสมัครเริ่มวันแรกพรุ่งนี้นะครับ 23 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 27 ธันวาคมครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่าสำนักงานกกต.นะครับเขาเผยแพร่ประกาศผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.เรื่องให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เราก็จะเรียกสั้นๆว่าสอบจ.กับนายกอบจ.เนี่ยนะฮะโดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ให้มีการเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับระยะเวลาการสมัครนะคุณผู้ชมท่านไหนสนใจสมัครนายกอบจ.หรือไปเป็นสมาชิกสภาอบจ.เริ่มพรุ่งนี้ 23 ไปจนถึง 27 ธันวาคม 2567 นะฮะจันทร์ถึงศุกร์ที่จะเปิดมานี่แหละนะครับส่วนสถานที่รับสมัครก็จะเป็นสถานที่ที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำอบจ.แต่ละส่วนเนี่ยเขากำหนด ทั้งนี้ทางกกต.เชิญชวนประชาชนที่สนใจนะครับดูรายละเอียดประกาศได้ณที่ทำการอบจ.ที่ว่าการอำเภอแล้วก็สถานที่อื่นตามที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำอบจ.เขาเห็นสมควร หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่กกต.จังหวัดก็ได้นะครับ สำหรับจังหวัดที่นายกอบจ.เนี่ยลาออกไปก่อนกำหนด ก็จะมีการจัดให้มีการเลือกตั้งไปแล้วอันนี้มี 29 จังหวัดนะฮะเช่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสระแก้วกาญจนบุรีเลยนครสวรรค์พะเยา พระนครศรีอยุธยาชุมพรสุโขทัยขอนแก่นอุดรธานีเมื่อสักครู่อุบลราชธานีแล้วก็อุตรดิตถ์ทั้ง2จังหวัดจัดวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย29 จังหวัดที่ว่านี้เดี๋ยวพอ1 กุมภาพันธ์ก็จะเหลือแค่อย่างเดียวคือเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจ.เท่านั้นในขณะที่จังหวัดอื่นๆก็จะเลือก2อย่างเลย
ครับ
นายกด้วยสมาชิกสภาด้วยครับ